แต่ละสารบางคนบอกว่าสมุนไพรนะคะเป็นสมุนไพรรักษาดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่บอกเลยว่าสมุนไพรถ้าไม่ได้รับการสกัดที่ถูกต้องหรือว่าอนูของมันจะต้องเล็กมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เพื่อที่จะแทรกซึมเข้าไปในชั้นผิวของเราได้ลึกนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยสกัดออกมาเรียกว่า เข้าไปลึกถึงชั้นยีนเลยนะคะ
ชั้นยีนเลย
ใช่ค่ะ
ขอภาพถัดไปเลยค่ะ ก็อธิบายต่อนะ
อัน
ค่ะ
คะ
ก็เรียกว่าที่บอกว่าเป็นฝ้าเป็นฝ้าอันเนี้ยเราบอกว่า ของเราเนี่ยมีคนที่ได้ทดลองมาไม่ใช่ว่าเพิ่งผลิตออกมาแล้วแบบพยายามให้คนอื่นทดลองของเราทดลองคือทางแลบเองเนี่ยได้ทดลองกับ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
ผู้ใช้มาจริงๆเป็น
ใช่
อืม
ร้อยๆเป็นพันๆรายนะคะ
ฉะนั้นจะมีแลบที่เขียนอยู่นะคะว่าผลิตโดยแลบที่มีคุณภาพ GMP นะมีเลขหมายคือเครื่องหมายเรียบร้อยเลขที่จดแจ้ง
ค่ะเลขที่จดแจ้ง
จดไว้แล้วนะคะ
ค่ะ ก็คือถูกต้องนะคะของเราไม่ได้ทำออกมาเป็นแบบเป็นครีมกิโลอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะนะคะอันนี้ก็ให้มั่นใจว่าเวลาใช้ไปแล้ว ความที่จะเอฟเฟกต์ก็จะมีน้อยมากนะคะยังไงก็ต้อง
เพราะว่ามันย้ำด้วย
ทดลองกันใช้
GMP
ค่ะนะคะก็ลองดูถ้าสนใจติดต่อยังไงก็ติดต่อกับทีมที่ปรึกษานี่แหละค่ะนะคะทีมที่ปรึกษาของเราก็ถ้าเกิดอยากจะ
นะคะ
ได้ของแบบรวดเร็วทันใจก็มาที่ JJ นะคะอัน
อืม
นี้เป็นผู้ที่
ผู้ที่มาซื้อผลิตภัณฑ์เราไปใช้นะคะ
อ่าฮะลองใช้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ด้วย
ท่านนี้ก็ซื้อลองใช้เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ท่านนี้คุ้นๆนะคะเนี่ย
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้คือลูกค้าเนาะลูกค้าไป
ใช่ค่ะคือใช้ไปแล้วติดใจก็เอาไปใช้อีกนะคะสั่ง
อืม
นะ
เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องใช้แบบต่อเนื่องถึงจะเห็นผลนะน้องป่องเนาะ
ใช่ค่ะต้องใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ใช้แล้วสวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องสวย
ซื้อไปใช้ก็ค่ะซื้อไปใช้ก็หายซื้อไปขายก็รวยนะคะเพราะเรารับตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะ
อ่า อ๋อ รับตัวแทนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นน้องผ่องต้องบอกอีกทีหนึ่งนะคะที่ติดต่อได้
ค่ะ เบอร์โทรนะคะถ้าโทรมาหาผ่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
094-949-1953 นะคะ
นะคะ
อีกรอบหนึ่ง94
094-949-1953 นะคะ
ค่ะ
คือถ้ามาคุยกับน้องผ่องนะคะนอกจากได้ความงามแล้วก็สามารถพยากรณ์ให้อีกเนาะ
ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีความชำนาญอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินแว่วๆว่าชอบทำนายเกี่ยวกับเรื่องเลขโทรศัพท์
เลขโทรศัพท์
ค่ะ
จะมีความชำนาญในตัวเลขเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะติดตามน้องผ่องเขาอยู่กับเราทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ซึ่งเราได้อัดเทปไปแล้ววันอาทิตย์นะคะน้องผ่องได้พูดถึงเลขศาสตร์ไว้ยังไงก็ฝากติดตามชมสำหรับรายการฮาแต่แม่นพรุ่งนี้ด้วยนะคะเครื่องสำอางค่ะถามว่าทำไมมากับทีมที่ปรึกษาให้ความสนใจกับตัวนี้อย่างที่บอกนะคะเรามาแก้ฮวงจุ้ย
ค่ะ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์
โง่เฮง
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 อืม
เกี่ยวกับ หน้าตา
หน้า
หน้าตา
นั่นแหละให้สวยงามให้มันเข้าที่เพราะเราต้องเจอใครเราใช้หน้าเจอนะไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ว่าแบบเรามาโปรโมทผลิตภัณฑ์แล้วเอ้ย
<laughs> เออ
มันทั่วๆไปค่ะแต่ว่า
ใช่
อาจารย์พี่ผ่องนะคะก็จะมาแนะวิธีการใช้แล้วก็เสริมเติมแต่งยังไงให้มันแบบเข้ากับห
ค่ะ อ่า ใช
น้าคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
่ ใช่นะคะ
แล้วก็อีกอย่าง อาจารย์เทวา
อะไรอ่ะ อ่า
มีจัดโปรนะคะช่วงปีใหม่นะคะก็คือใครสั่งผลิตภัณฑ์ครบ12
อ่าใช่
ชุดอาจารย์ท่านจะดูฮวงจุ้ยให้ฟรีนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ไปถึงที่เลย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญ
อืม อืม
ดูดวงให้ฟรี ดูฮวงจุ้ยให้
ดู
เป็นที่ปรึกษาให้ 3 เดือน
เป็นที่ปรึกษาให้อีก 3 เดือนนะคะ
อืม
ได้ทั้ง3เด้งเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์ด้วยแถมได้สวยด้วยรวยด้วย
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทีมที่ปรึกษาขึ้นชื่อว่าที่ปรึกษาอย่าเอาแม่นเลยนะคะเอาความสำเร็จป
ใช่
ใช่
ังๆดีกว่านะคะเรามาแก้ไขนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราถึงบอกว่าการดูดวงนี่ไม่ใช่แบบดูเพื่อที่จะไปดูอดีตให้แม่นหรืออะไรให้แม่นเราดูเราทำอนาคตให้มัน
ใช่
ร่ำรวย
ร่ำรวยใช่ไหมคะอ่า
ร่ำรวย ดูที่ความสำเร็จมากกว่านะคะ
ใช่นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครที่ดูรายการฮาแต่แม่นหรือเป็นเรียกว่าดูประกันประจำนะคะสนใจที่จะเรียนเกี่ยวกับศาสตร์โหราศาสตร์ในด้านไพ่ยิปซีในด้านเลขศาสตร์7ตัว4ฐานและฮวงจุ้ยก็ติดต่อมาที่อริสาวันนี้อริสามาเป็นทำหน้าที่พิธีกรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
วันอยู่ในทีมของเรานะคะเบอร์อริสาค่ะขอเบอร์อริสาหน่อย
<laughs> ค่ะ 0911619661 นะ
ติดต่อได้หรือว่า
คะ สามารถติดต่อได้ถ้าข้อมูลเกี่ยวกับในทีมที่ปรึกษานะคะหรือในเรื่องของการพยากรณ์หรือการที่จะติด จะดูปรึกษากับอาจารย์ท่านใดก็โทรผ่านลิสาได้เลยนะคะ0911619661 นะคะ
ค่ะทีมที่ปรึกษาก็มีกันหลายท่านนะคะและช่วงนี้อย่างก็ต้องเน้นย้ำอีกทีว่าจะปีใหม่แล้วเรามาเช็คดวงชะตาว่าใครชงไม่ชงจะแก้ยังไงว่าอะไรเรามาพูดคุยกันและช่วงนี้โปรพิเศษสำหรับคนที่จะมาดูดวงกับทีมที่ปรึกษาเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ อืม ดูดวงใช่ค่ะมีนักพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายท่านนะคะ
ใช่ค่ะต้องนัดกับอริสานะคะเบอร์ขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนได้ตะกรุดอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้รับของมงคลด้วยต
ใช่ตะกรุดราชาโชคทรัพย์
้อนรับปีใหม่ใครอยากจะรวยๆเฮงๆนะคะเนี่ยค่ะดูดวงรับพยากรณ์แล้วก็ได้ตะกรุดด้วยนะคะราชาโชค
ค่ะ อ่า ค่ะ ครับค่ะ
ทรัพย์นะคะ ซึ่งในตะกรุดเนี้ยอาจารย์เทวาก็จะจารอักขระนะคะหลายหลายอักขระด้วยกันนะคะซึ่ง
อืม
ที่เน้นเรื่องความสำเร็จความร่ำรวย
จะเป็นใน เป็น ใช่ค่ะก็จะเป็นตะกรุด
ใช่
โชคลาภ
ในเรื่องของด้านพุทธคุณ
ขอบพระคุณ
นะคะใครอยากรวยอยากเฮงนะคะบูชาไปนะคะรับรองมีแต่ได้เงินไหลมาเทมานะคะก็สามารถ
อ่าฮะ ค่ะ
โทรมาได้นะคะ0911619661นะคะเพื่อจะรับพยากรณ์ปรึกษากับอาจารย์ท่านใดก็โทรมาได้เลย
ค่ะก็ ใช่ ค่ะ
นะคะ
จะปรึกษากับอริสาก็ได้จะปรึกษากับอแขกไขหรือว่าอาจารย์ธนพันธ์ก็ยินดีนะคะเพียงแค่โทรมานัดเวลากันสถานที่เราก็มีพร้อมอยู่แล้วที่
ค่ะ ค่ะ
JJ Mall นะคะ
ค่ะ
พอได้เปิดดวงชะตากันแล้วเราก็รับตะกรุดกันไป
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีคาถาด้วยเนาะลิสาเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งออแขเองก็ก่อนออกจากบ้านก็จะสวดทุกครั้งนะคะในการที่ให้ท่านคุ้มครองเรานะคะอย่างที่บอกค่ะชะตาฟ้าชะตาดินชะตาคนแล้วอีก
ค่ะ
10% คือการสวดมนต์การทำความดีการทำสมาธินั้น
ค่ะการปฏิบัติบูชานั่นเอง
ใช่มันจะหนุนกันไปขาดอย่างหนึ่งอย่างใดขาดได้อะแต่ถ้าเกิดมันขาดต่ำกว่า50มันก็ไม่ใช่เนาะ
ค่ะ ก็คือมันพื้นฐานดวงอะเราแบ่งเป็น100%
ใช
แต่
่
ทีเนี้ยมันแบ่งเป็น30 30 30อะค่ะอย่างน้อยเราก็ต้องแบบ เสริมเติมแต่งให้ได้ครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ฉะนั้นถึงบอกว่าทำไมทีมที่ปรึกษา
นะคะ
ถึงให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าทีมที่ปรึกษาก็ต้องขอบคุณ CEO นะคะที่เขามา
ค่ะ
สนับสนุนทีมที่ปรึกษานะคะเราก็ยังก็เรียกว่าไงเกื้อหนุนกันไป
ก็ เกื้อหนุนกันไปก็คืออาจารย์
เกื้อหนุนกันไป
เทวาก็เป็นที่ปรึกษาให้กับ่
ใช
East Defense นะ
ค่ะ
คะแล้วก็ East Defense ก็สนับสนุนทีมที่ปรึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าเอ๊ะทำไมแต่การฮาแต่แม่นไม่คุยเรื่องดวงทำไมมาคุยเรื่องเวชสำอาง
แต่วันนี้เรามาให้ความรู้ในเรื่องของโง่เฮงฮวงจุ้ยของคนพฤติกรรมคนนะ
ใช ใช่ ใช่ลองปรับเปลี่ยนดูลองเปิดใจ
คะ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่ง ในพื้นฐานของ
ค่ะ
ชะตา
ใช่นะคะ ก็คุยต่อทำไมน้องพอเงียบเลยเราคุยกันสองคนนะเนี่ยวันนี้เราคุยกันสองคนคุยนิดนึงคุยนิดนึงคือน้องเขาจะแบบ
ค่ะ
คือเขาน้องเขาจะ ผลิตภัณฑ์แล้วก็ไม่ต้องเก่งแล้วใกล้ใกล้ใกล้รายการใกล้หมดเวลาแล้วไม่ต้องเก่งแล้วค่ะคุยเป็นทอนอีกนิดนึงว่าอันนี้ใช้ก่อนนอนเนาะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะตัวมาร์กนี้ก็คือหลังจากที่เราใช้เซรั่มนะคะเซรั่มนี้ก็คือใช้ทั้งเช้าเย็นนะคะแล้วก็ใช้ตัวมาร์กต่อได้เลยนะคะ
เช้าเย็น อืม
ควบคู่กันไม่มีปัญหาแต่ก่อนจะใช้ก็ควรจะมีการดี
ต้อง ดีท็อกหน้า
ดีท้องหน้า
ท็อกผิวหน้าก่อน
ใช้อะไรคะง่ายๆลองแนะนำนิดนึง
ก็มันก็มี2ตัวนะคะก็จะมีไข่ขาวแต่ไข่ขาวส่วนใหญ่บางคนก็อาจจะแพ้ว่า
ค่ะ อืม
มีกลิ่นคาวอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ราคาค่อนไข่ใบหนึ่งก็
อืม ค่ะ
อืม
ค่อนข้างจะมีราคาสูงแพงนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะใช้เป็น โยเกิร์ตสูตรธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ผสมกับมะนาวสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะใ
อืม
ค่ะ
ช้ตัวนี้มาร์กถามว่ามาร์กแค่ไหนถึงจะพอก็คือผสมกันเสร็จแล้วก็ทาให้ทั่วหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งพอแห้งแล้วรู้สึกหน้าตึงแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดออกนะคะ
ให้แห้ง ค่อยล้าง
อืม
จะทิ้งไว้สัก3วันหรือบางคนอาจจะมาร์กเสร็จใช้เซรั่มได้เลย
ใช่
นะคะใช้เซรั่มนี้แล้วก็ทาด้วยตัวมาร์กต่อ
อืม
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น
ซึ่ง ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็คือสามารถทำตัวนี้ได้เลย
อยากจะบอกท่านผู้ชมนะคะแพคเกจจิ้งสวยนะคะแล้วก็ที่สำคัญทันสมัยมากนี่ค่ะกระปุกของเขาเป็นแบบนี้นะทุกทีเป็นกระปุกเนี่ยมันจะต้องควักเนื้อครีมเนาะ
อืม ควัก
อันนี้ไม่ใช่นะเขาใช้ระบบ
จริงๆ
priming ก็คือปั๊มออกมามากหรือน้อยก็แล้วแต่ใช้นิดเดียวใช่ไหมคะน้องกอง
ใช่ค่ะใช้ทาทั่วหน้าก็พอละ
เหมือนเม็ด
เฉพาะก่อน
นะคะ
เหมือน
นอนเนาะ
เม็ดถั่วเขียว
เม็ดถั่วเขียวเฉพาะก่อนนอน
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้
เม็ด
ก็สวยงามค่ะเป็นเซ
เซรั่ม
ก็เป็นเซรั่มนะคะ
รั่ม นะคะปกติเนาะลองใช้ดูค่ะ
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์เทวา
ไงสนใจ เป็นไงคะ
กล่องอย่าไปทิ้งนะคะ มันสามารถไปกระตุ้น มันมีเคล็ดนะคะ เคล็ดลับอะไรดีๆอีกเยอะนะคะ
ใช่ใช่
ถ้า
ใช่
ท่านที่ สั่งผลิตภัณฑ์ 12 ชุดนะคะ เราจะบอกเคล็ดนะคะ
ว่า
กล่องเนี่ย ปกติเราใช้เราจะทิ้งใช่ไหมคะ
ใช
แต่ตร่งเนี้ย อาจารย์มีเคล็ดด้วยค่ะ ในเรื่องของการกระตุ้น
เรารู้เพราะเราเข้าใจเราเรียนมาเราจะเข้าใจว่าตัวนี้
อันนี้เราจะบอกเฉพาะคนที่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
สมัครเข้ามานะคะ 12 ชุดเนี่ยนะคะ
ใช่ ว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะ
มีเคล็ดนะคะว่า
ในเรื่องของการแก้ฮวงจุ้ยอะไรอย่าง
ใช
ใช่ค่ะสามา
เงี้ยด้วยเนาะ
่
รถเอาไปกระตุ้น
อืม
เสริมเคล็ดนะคะ
ค่ะ
ในจุดต่างๆ อันนี้เราจะมีเคล็ดบอกให้
และพี่แขกก็ให้ความมั่นใจอีกตัวหนึ่งก็คือเวลาเราดูผลิตภัณฑ์เนี่ยว่าเขามาจากไหนพิมพ์ยังไงเหมือนกับเราดูอย.นะนี่เขาก็มีเหมือนกันนะอยู่ในกล่องอะพี่แขกเห็นแล้วนะคะ
ค่ะ
GMP นะเป็น
GMP
certificate ว่าโอเคเขาผ่านการห้องแลบมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
การันตีได้เลย
ใช่ฉะนั้นเราถึงบอกว่าเราภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะคุยกับอแขไขก็ได้คุยกับอลิสาก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้น้องผ่องก็ต้องทำงานหนักนะเนี่ยทั้งพยากรณ์ทั้งบริหารงานกับตรงนี้ตอนนี้ยังรับเปิด
บริหารผลิตภัณฑ์
ตัวแทนจำหน่ายไหมคะ
รับค่ะรับค่ะ
แล้วก็ติดต่อนอกจากโทรศัพท์แล้วยังมีที่ไหนอีก
ก็สามารถเข้าไปใน Facebook หรือเข้าไปในเพจของเราก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ Is Defense เนี่ยนะคะ
Is Defense นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ มันก็จะมี www.isdefense.com นะคะ
ค่ะ
ก็คือเข้าไปดูได้รายละเอียดนะคะ
อ่า ค่ะแล้วก็ติดขัดอะไรก็
ติดต่อได้หลายช่องทางเลยนะคะเดี๋ยว
ใช่แล้ว
ค่ะ
จะติดต่อเบอร์โทร
ก็ที่สำคัญคือว่าคุณ CEO เขาดูดวงให้ด้วยฉะนั้นใครที่มาคุยปรึกษาเรื่องความงามแล้วก็อย่าลืมสะกิด CEO ท่านปรึกษาเรื่องชีวิตการงานการเงินความรักสุขภาพด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ได้ค่ะ
รับรองค่ะว่า ถึงแม้จะเรียน2วันแต่มีประสบการณ์ในการดูดวงพอสมควรนะคะก็มั่นใจวันนี้เขาถึงได้เป็นแขกรับเชิญของเราอีกท่านหนึ่งนะคะแต่เราต้องเจอกันบ่อยๆเนาะเพราะอยู่ในทีมแล้ว
ก็
สมาชิกน้องใหม่
ใช
เรียนไพ่2วันแล้ว
่
ค่ะ
ก็เรียน เรื่องเลขก็เรียนอีกประมาณ3วันมั้งนะคะก็ไม่ใช่แค่2วันก็คือแบ่งวันเรียน
ค่ะ แบ่งวันเรียนแต่ว่าพอเรียนแล้วมันได้ใช้มันก็มีประโยชน์สำหรับตัวเราเองเนาะและที่สำคัญการเรียนพวกโหราศาสตร์เนี่ยเรารู้สึกมีคุณค่าเนาะใครๆก็อยากจะมาคุยกับเราเห็นไหม
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถามเราเรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็จะแนะนำไปนะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการฮาแต่แม่นนะคะ
ค่ะ
ท่านคิดอยากจะเรียนอะไรในปีใหม่แล้วก็ให้นึกถึงทีมที่ปรึกษานิดนึงหรือว่าจะมาปรึกษาเกี่ยวกับพยากรณ์ดูดวงก็
ค่ะ
ติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษานะคะแล้วก็ถ้าอยากจะเจอพวกเราตัวเป็นๆนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็โทรศัพท์มาตามหมายเลขที่ขึ้นนะคะและเราไปเจอกันที่ JJ Mall ค่ะจะคุยเรื่องความงามก็ได้จะคุยเรื่องพยากรณ์เรื่องการเรียนการสอนเรายินดีนะคะเนาะใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครอยากเจอ อยากเจออาจารย์เทวาหรืออะไรก็แล้วแต่ขอขึ้นภาพนิดนึงนะคะจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งนะคะ ขอทีมงานนิดนึง
โปรโมท
มีไหมคะ
รูปนี้
รูปนี้นะคะคือรูปของอาจารย์เทวานะคะกับการที่มีโปรโมชั่น
จัด โปรโมชั่นนะคะ
12ชุด
12 ชุดสั่งผลิตภัณฑ์12 ชุดนะคะอาจารย์จะดูฮวงจุ้ยให้ฟรีนะคะ
แล้วก็
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้อีก3 เดือนนะคะ
เป็นที่ปรึกษาให้
การเป็นที่ปรึกษาคือปรึกษาได้ทุกเรื่องการงานการเงินความรักนะคะอาจารย์ก็จะให้เป็นที่ปรึกษาแต่ที่สิ่งสำคัญที่สุดถ้าอาจารย์เทวา
ใช่
ไปดูฮวงจุ้ยให้แล้วเมื่อคุณแก้ไขปรับเปลี่ยนแล้วรับรองค่ะมันจะดีขึ้นอย่างน้อยฮวงจุ้ยในใจคุณจะต้องเกิดนะคะฮวงจุ้ยในใจเกิดแล้วฮวงจุ้ยต่อไปก็คือสิ่งแวดล้อมปรับเปลี่ยนไม่ต้องทุบกำแพงไม่ต้องทุบห้องน้ำ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนสี อะไรมากมายนะเพียงแต่เรามีเคล็ดเล็กเล็กเคล็ดน้อยนะคะและที่สำคัญที่สุดวันนี้เรามาคุยเรื่องฮวงจุ้ยเกี่ยวกับตัวตนฉะนั้นเครื่องสำอางถามว่าสำคัญไหมพี่แขกใช้เครื่องสำอางทุกวันเลยอลิสาใช้ปะ
ค่ะ ใช้ค่ะ
ต้องใช้เนาะอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาหน้ามันแห้งไม่ได้อะมันก็ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมน้องบอง
<laughs> มันต้องใช้อ่ะ
ใช่ค่ะ
เราต้องใช้ตัวนี้ตัวเครื่องสำอางกันไปลองเปิดใจดูนะคะใครก็บอกโอ้เครื่องสำอางมีเยอะแยะมากมายในท้องตลาดแต่เราก็ต้องคัดสรรสิ่งที่ดีๆมามอบให้เนาะก็ลองเปิดใจดูยังไงสนใจยังไงก็ติดต่อกันมาน้องก่อนที่เราจะจบรายการน้องพอมีอะไรฝากท่านผู้ชมคะ
อืม
ก็จะบอกว่าเครื่องสำอางนะคะกับเวชสำอางจะต่างกันนะคะเครื่องสำอางนี่ก็คือตัวที่เราไว้ทาเพื่อปกปิดใบหน้านะคะล้างออกก็เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ได้ช่วยรักษานะคะเครื่องสำอางแต่ว่าเวชสำอางนี่ก็คือตัวที่จะเข้าไปนะคะรักษาส่วนที่มีปัญหาอย่างเช่น
ค่ะ
เรื่องของฝ้ากระอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ริ้วรอยแล้วก็นำความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงไม่ใช่ใช้แค่3วัน7วันแล้วจะสวยเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ก็อาจจะต้องใช้บางคนอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยก็ได้เพราะว่ามันจะค่อยๆรักษาไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วแบบ
อืม
จะดีเพราะว่ามันจะกระตุ้นของเก่าเนี่ยให้ออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะอย่างที่บอกว่าก่อนที่จะใช้เครื่องสำอางอันใหม่ๆเนี่ยเราต้องดีท็อกหน้าก่อนเนาะ
ดีท็อกหน้า
ใช่ค่ะต้องดีท็อกหน้าก่อน
ก็หยุดพักบางอย่างแล้วพอเราเริ่มอันใหม่เนี่ยถ้ากลัวมากๆเคยได้ยินมาไม่รู้จริงหรือเปล่าถ้าเราเจอของเครื่องสำอางใหม่ๆเนี่ยเราก็ทดลองใช้ของเราทามือดูก่อนดูซิเป็นยังไงบ้าง คือทดลองดูก่อนได้นะคะ
เหมือนเทสที่หลังมือใช่ไหมคะ
เทหรือว่าลองดูแต่จริงๆแล้วอะตัวเนี้ยบอกเลยมันไม่ค่อยน่ากลัวหรอกค่ะเพราะมันเป็นเวช
อืม
ใช่ค่ะ
ที่ที่มัน
ใช่ไหมเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่น่ากลัวเพราะว่ามันเข้า
เวชอะไรนะ พี่แขกจะ
เวชสำอาง
เป็นเวชสำอาง
GMP ด้วย
เออที่เราไปหาหมอตามคลินิกอย่างเงี้ยมันเป็นเครื่องสำอางแบบนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นมีความมั่นใจว่ามันก็เป็นการบำรุง
อืม
เป็นการรักษา
รักษา
แล้วก็รักษาด้วยนะคะก็อยากให้ฝากไว้แบบอ้อมอกอ้อมใจ
อืม
ค่ะ
วันนี้เราจะไม่ฮาแต่แม่นเลยนะวันนี้แบบช่วยกันฮาแต่แม่นกันหน่อยเนาะ
เพราะว่า
นะคะ
มันยังฮาไม่ได้เยอะไงคะ
เรายังฮาไม่เยอะอย่างที่บอกนะคะ
แบบซับซอฟซับซอฟหน่อยใช่
ซับซ้อนไปก่อนซับซ้อนไปก่อนนะคะก็ยังคิดถึงใครที่ติดตามรายการเคยโทรเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตานะคะรอไว้ก่อนนะคะ ผ่านระยะนี้ไปสักอีก 2-3 เดือนนะคะเราก็จะเป็นปกติคือรายการจะจัดแบบปกติโดยการรับสาย
ค่ะ อืม
จากผู้ชมทางบ้านที่เราเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาแต่ช่วงนี้เราก็ต้องหยุดพักไปก่อนก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปแต่วันนี้ค่ะทีมที่ปรึกษาเรามาเปิดฮวงจุ้ยเกี่ยวกับตัวตนถูกไหมเกี่ยวกับว่าเราต้องดูบุคลิกดูแลบุคลิก
ค่ะ ใช่ครับ
ผิวพรรณเรา
โง่เฮง
โหงวเฮ้งเขาเรียกโหงวเฮ้งเนาะแล้วเราก็จะ
ค่ะ
ถึงบอกว่าถ้า
ดูแลตัวเองยังไงเพื่อที่แบบจะได้รับทรัพย์อ่า
โดยเฉพาะโหงวเฮ้งที่
ใช่
โง่
หน้า
ใช
ใช่ค่ะ
่ใช่โหงวเฮ้งที่หน้า
ปีใหม่แล้วจะปีใหม่แล้วเนาะ
ใช่
ใช่ก็ลองดูแล้วถ้าเกิดติดต่อกับ น้องผ่องนี้ก็โทรศัพท์แล้วก็ที่ไหนอีกนะอีกครั้งหนึ่ง
ก็เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
0949491953 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผ่องธนพันธ์นะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะดูดวงนะคะก็อย่าลืมติดต่อทางทีมที่ปรึกษาโดย
ค่ะ
อริสาจะเป็นผู้จัดคิวให้นะคะบอกไปก่อนเลยช่วงนี้ถึงเดือนมกราสิ้นมกราเนาะอาจารย์รับแค่กี่คนนะ
ค่ะ
ที่จะแถที่จะให้ตะกรุดอ่ะ
อืม อ๋อตะกรุด99 เท่านั้นนะคะ
99 ท่าน
99 ท่าน
มีแค่ รับแค่99นะคะรีบนะคะเพราะว่าตอนนี้คนโทรเข้ามากันเยอะมากนะคะรีบจองคิวเลย
ค่ะนะคะเราก็จองตัวจองคิวกันนะคะสนใจอาจารย์ท่านไหนลองเข้าไปดูในเพจของโหโลเทวานะคะก็จะมีอยู่หรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะภาพขึ้นมาแล้วนะคะ
จะมีนักพยากรณ์นะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะในศาสตร์ต่างๆนะคะก็สามารถเข้ารับจองสิทธิ์ได้เลยนะคะ
อ่า ค่ะ
499นะคะเราไม่ได้ขายนะคะแต่ว่าได้รับคำพยากรณ์ได้เป็นที่ปรึกษาให้ในเรื่องงานเงินความรักสุขภาพนะคะแล้วแถมยังได้รับของมงคลนะคะในเรื่องของตะกรุดโภคทรัพย์นะคะ
ก็ ค่ะ
ซึ่งอาจารย์เทวานะคะก็ได้อาจารย์อัคระนะคะ เลขยันต์ หลายๆอย่างนะคะในตะกรุดตรงนี้นะคะซึ่ง่ใครบูชาไปแล้วนะคะเงินจะไหลมาเทมานะคะ
ใช ที่สำคัญคือรับตะกรุดไปแล้วต้องสวดมนต์นิดนึง
ใช่
ต้องสวดต้องมีการสวด
อันนี้มันต้องสวดอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นของพุทธคุณ
ต้องสวดเนาะต้องสวด พุทธคุณค่ะ
นะคะในเรื่องของการเสริมเนี่ยค่ะมันเหมือนเรา
อ่า
กระปุกออมสินนะคะ
อ่า
เราอยากจะให้เงินเต็มเราก็ต้องหยอดดังนั้น
ใช่
ในเรื่องของเคล็ดหรืออะไรต่างๆถ้าเราไม่เสริมหรือเพิ่มความเป็นมงคลให้ไปอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่คงที่มันเหมือนเราใช้อะค่ะ
อืม ใช
ดังนั้น่เราจะใช้เราก็ต้อง ต้องเพิ่มด้วย
อ่า
นะคะตอนนี้ก็สุดท้ายแล้วเนอะนะคะ
สุดท้ายเราคุยกันแป๊บเดียวนะคะหมดเวลานะคะยังไงก็ฝากรายการ
ค่ะ
ฮาแต่แม่นไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองสามคนนะคะอลิสาน้องธนพันธ์และแขกไขเทวาพยากรณ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันพรุ่งนี้นะคะในเวลาเดียวกันสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการสุขภาพดีกับไบโอวันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับทิพย์ทิพวรรณค่ะ คุณผู้ชมคะตั้งแต่รายการของเรานั้นนะคะ ได้มีการ on air ออกอากาศไปนะคะ ก็ได้รับกระแสตอบรับกลับมานั้นดีมากๆเลยล่ะค่ะเพราะเนื่องด้วยนะคะในยุคปัจจุบันนี้หลายต่อหลายคนนะคะ ต้องทำงานแข่งขันกับเวลานะคะ ก็เลยทำให้คนกลุ่มเหล่านี้ล่ะค่ะมองข้ามกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง จึงทำให้เขานะคะได้เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย ถึงแม้เขาเหล่านั้นนะคะจะไปหาอาหารนะคะทานที่มันดีๆ แต่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สุขภาพของคุณสักเท่าไหร่ แต่เนื่องด้วยในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีวัยรุ่นหรือว่าคนกลุ่มใหม่นะคะ ที่หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายบ้างละ หรือนะคะจะไปหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณก็เยอะแยะมากมายเช่นกัน แต่วันนี้นะคะทิพย์จะพาทุกท่านค่ะ ไปรู้จักกับความลับของธรรมชาติ ที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณ ที่มีกระแสที่โด่งดังมาก ๆ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะ เชิญ